เล่มสุดท้ายเราขอชวนน้องๆมาเติมความรู้กันด้วย มหัศจรรย์ระบบร่างกายมนุษย์ หนังสือที่จะทำให้น้องๆรู้จักร่างกายของเราได้ดียิ่งขึ้น โดยจะพาไปรู้จักตั้งแต่เรื่องโครงสร้างของเซลล์ ระบบประสาท ระบบหัวใจและหลอดลม ระบบหายใจไปจนถึงระบบสืบพันธุ์ ที่อธิบายการทำงานของอวัยวะต่างๆ ได้อย่างสั้นกระชับ แถมยังมีภาพประกอบพร้อมตัวการ์ตูนสุดน่ารักตลอดทั้งเล่ม เพื่อเป็นตัวช่วยให้น้องๆเข้าใจเรื่องราวต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้น และน้องๆเคยรู้กันไหมคะว่า จริงๆ แล้วร่างกายของเราประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อถึง 3 ชนิดเลยนะ โดยกล้ามเนื้อชนิดแรกคือกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อชนิดนี้ช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้ โดยมากจะอยู่ที่แขนขา ซึ่งกล้ามเนื้อชนิดนี้เราสามารถสั่งการให้ขยับได้จากสมองของเราเองค่ะ ส่วนกล้ามเนื้อเรียบจะเป็นกล้ามเนื้อซึ่งอยู่ที่อวัยวะภายในร่างกายค่ะ เช่น หลอดอาหาร ลำไส้ และกล้ามเนื้อชนิดที่ 3 คือกล้ามเนื้อหัวใจที่มีหน้าที่ช่วยในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายของเรา แต่สิ่งที่กล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อหัวใจแตกต่างจากกล้ามเนื้อลายก็คือ เราไม่สามารถสั่งให้มันเคลื่อนไหวได้ แต่พวกมันสามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง ความรู้ดีๆ แบบนี้ยังมีให้น้องๆได้อ่านกันอีกเยอะเลยค่ะ มาเปิดโลกการเรียนรู้เดินทางไปสำรวจร่างกายของเรากันด้วยมหัศจรรย์ระบบร่างกายมนุษย์เล่มนี้เลยค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามีสมุดระบายสีสำหรับผู้ใหญ่มาแจกกันค่ะ สวนปริศนา Secret Garden นะคะ จากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊คส์ค่ะ สำหรับกติกาการร่วมสนุก เราอยากให้คุณแชร์ประสบการณ์การอ่านหนังสือในสถานที่ที่คุณคิดว่าชิลที่สุดมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ใครเล่าได้ประทับใจเรานะคะ ก็รับรางวัลสมุดระบายสีเล่มนี้ไปเลยค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ กลับมาท่องโลกหนังสือกับอ่านเข้าเส้นด้วยกันต่อค่ะ ทางช่องวันแห่งนี้ 8 โมงเช้าเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ